โดยต้องจ่ายค่าธรรมเนียมฮาลาลจำนวนเกือบ สามแสนล้านบาทต่อปี ให้แก่คณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย เงินจำนวนนี้ไม่เข้ากระทรวงการคลัง และไม่มีฐานข้อมูลการเสียภาษีที่กรมสรรพากร ติดต่อกันมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว ศาลทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศ นัดตัดสินคดีประวัติศาสตร์ ตราฮาลาล กรณีชาวพุทธได้ร่วมกันเป็นโจทยื่นฟ้องคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย ในคดีตราฮาลาล ต่อศาลทรัพย์สินทางปัญญา มาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ใช้เวลาเกือบ ห้า ปี ศาลนัดฟังคำพิพากษาในวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา ณ ศูนย์ราชการอาคาร เอ ชั้น เจ็ด ห้อง เจ็ดหนึ่งสี่ สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา กระทรวงสาธารณสุขไทย ซึ่งเป็นหน่วยงานของรัฐ ถูกชักจูงให้ใช้งบประมาณแผ่นดิน ประชาสัมพันธ์ให้สินค้าไทย ติดเครื่องหมายฮาลาล โดยอ้างว่าจะทำตลาดในกลุ่มประเทศมุสลิมได้มหาศาล ด้วยความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนนี้ ซึ่งความจริงแล้วมีกลุ่มมุสลิมยอมรับเท่านั้น ด้วยเหตุดังกล่าวทำให้โรงงานและผู้ประกอบการไทย ยอมจ่ายเงินจำนวนมาก เพื่อให้ได้มาซึ่งตราฮาลาลนี้ ส่วนใหญ่บริโภคโดยคนไทยที่เป็นชาวพุทธ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันสินค้าไทยที่ติดตราฮาลาลมีจำนวนประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่น รายการ นอกจากอาหารแล้วยังรวมสินค้าอุปโภคบริโภค สินค้าเกษตรอุตสาหกรรม และจะรวมกิจการโลจิสติกส์ การโรงแรม และการบริการอื่นๆ โดยต้องจ่ายค่าธรรมเนียมฮาลาลจำนวนเกือบ สามแสนล้านบาทต่อปี ให้แก่คณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย
สินค้าใดที่เหมาะสมครับ ธุรกิจใดที่เหมาะสมที่จะสามารถเอาของและสินค้าของเราเนี่ยไปที่ตะวันออกกลางอย่างบาห์เรนแล้วก็ซาอุแล้วก็ดูไบอะครับ
บาห์เรน ซาอุดิอาระเบีย ดูไบ กาตาร์ โอมาน เป็นประเทศหลักๆ ที่มีกำลังซื้อมาก
เรียกง่ายๆว่าเป็นเมืองของเศรษฐีน้ำมัน
มันเป็นตลาดที่เห็นโอกาสอย่างยิ่งที่คนไทยจะผลักดันสินค้าของตัวเองเนี่ยไปเติบโตที่นั่น เชื่อว่าเราสู้ชาติอื่นได้แน่นอน ก็คือซูเปอร์มาร์เก็ตของคนไทยค่ะ ไปอยู่ที่อาหรับพร้อมที่จะผลักดันให้คำแนะนำคนไทย เราก็จะช่วยให้ข้อมูลเรื่องของการส่งออก เพราะว่าคนจะคิดว่าการส่งออกมันยาก
ครับ
เราก็เลยเป็นแบบเหมือนบริษัทที่ทำเกี่ยวกับ one stop service เริ่มต้นตั้งแต่ตรวจเอกสาร แล้วก็ส่งส่งสินค้าไปตรวจก่อนด้วย เพื่อความแน่ใจว่าสินค้าจะไม่ติดใช่ไหมเอกสารต้องใช้อะไร
ครับ
ถ้าใครไม่มีอะไรอย่างเงี้ยทาง มีผู้เชี่ยวชาญที่ให้คำแนะนำแล้วก็จะดูว่าสินค้าเหมาะไม่เหมาะอะไรเงี้ยควรจะเป็นสินค้าประเภทไหนอะไรเงี้ยแล้วลูกค้าก็จะไปคิดต่อว่าเออจะเอาอะไรมาที่จะให้ไม่ซ้ำกันมากไปอะไรเงี้ยค่ะอืม
ครับ หนึ่งให้คำปรึกษาสองจัดเตรียมเรื่องเอกสารเวลาไปต่างประเทศไปตะวันออกกลางมันยากไหมเอกสารต้องเตรียมเยอะไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ถ้าทำครั้งแรกมันจะยากมาก แล้วอีกอย่างหนึ่งกฎหมายฝั่งนู้นมันก็จะมีแบบมันเหมือนเป็นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้เรื่อยๆอะค่ะ อย่างบางอย่างอะอ่ะอันนี้คาเฟอีนขอเท่านี้เปอร์เซ็นต์นะจำนวนอะไรประมาณเนี้ยมากกว่าค่ะอืม
และต้องมีมาตรฐานอุตสาหกรรมอะไรบ้างครับ
คือถ้าเป็นอาหารอะแค่ออยค่ะก็เข้าได้แล้วฮาลาลไม่จำเป็นซึ่งตอนแรกๆไอคิดว่าเขาซีเรียสฮาลาลเหมือนกันค่ะแต่พอหลังๆอะมันเป็นค่าใช้จ่ายด้วยไอก็เลยแบบลองลองปรึกษาทางฝั่งนู้นฝั่งนู้นเขาบอกว่าได้คือมันชัดเจนอยู่แล้วใช่ไหมล่ะอย่างขนมบางอย่างไม่มีหมูอยู่แล้วไม่ได้ผสมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อ
คืออยู่ที่ส่วนประกอบเป็นหลักด้วยแต่พวกฉลากอะค่ะก็เป็นสิ่งสำคัญมากๆแต่ฉลากจะมีทีมแปลให้แล้วก็ทำให้ด้วยก็คือสามารถใช้ตัวเนี้ย copy กับสินค้าของตัวเองแล้วแปะสติกเกอร์ไปได้เลย
นั่นหมายความว่าขอมีออยที่เหลือมาปรึกษา
ใช่
ได้มันจะเป็นโอกาสของพวกเราใช่ไหมเติบโต
เป็นโอกาสค่ะอย่างมากค่ะเป็นตลาดที่มีกำลังซื้อแล้วก็ถ้าเกิดมันติดแล้วมันติดเลยแล้วมันเลยคุ้มค่ะที่จะไป
อ่างั้น อ๋อเป็นตลาดที่มีกำลังซื้อติดแล้วติดเลยแล้วเขาไม่ทำแข่งกับเราด้วย
อืม ใช่ใช่
การโต้เถียงรัฐมนตรีไปหลายที่นะคะ ทุกที่ที่มีตราฮาลาลจะยกหนึ่งตัวอย่าง ทำไมถึงมีเหตุการณ์วันนี้ เราไปสถานที่ที่รับตราฮาลาลแต่ไม่สามารถเข้าประเทศมุสลิมได้ เราไปตรวจโรงงาน เรากลับมาเรานอนทั้งคืนไม่หลับ ตื่นเช้ามาเราถามว่า ท่านให้ท่านให้เราเข้าประตูอะไรเขาบอกอ๋อ มีอยู่สามสี่ประตูเราบอกท่านให้ตาฮาลาลแต่ท่านมีสามสี่ประตู ท่านไม่ได้เข้าประตูผ่านแล้วจากฮาลาลเลยเหรอเขาบอกว่าไม่มีเขาไม่ได้บอก เชื่อไหมคะ เราไปหลายที่แต่ณเวลานี้เราจะมาพูดเพื่อสร้างสรรค์เราไม่ได้มาพูดเพื่อเกิดอันแอนตี้เราไม่ได้มาพูดเพื่อจะไปว่าใครและเราไม่ได้มาพูดว่าท่านทำไมถึงไม่ดูตรงนั้นตรงนี้เราไม่พูด สิ่งนั้นเราไม่พูดเราจะมาพูดเพื่อจะเดินหน้าต่อไปเราไป จังหวัด สักจังหวัดหนึ่งผมรออยู่ครับแต่แพงจังเลยสี่ห้าหมื่นบาท ผมขอไม่ได้นะสิ่งนี้เราไม่อยากจะพูด เราเป็นมุสลิมและคนพูดให้เราฟังแบบนี้ท่านคิดว่าท่านจะว่าอย่างไรแต่เราไม่อยากจะพูดสิ่งนี้เราทำอสค เราเราเป็น รัฐมนตรีซึ่งกับกับอสคจะสร้างเป็นอสคใหม่
ทำเพื่อประเทศไทยของเราได้ไหมครับ ทำเพื่อพระพุทธศาสนาของเราได้ไหมครับ ทำเพื่อสถาบันกษัตริย์ของเราได้ไหมครับ ทำเพื่อความผาสุกของประเทศไทยได้ไหมครับ ทำเพื่อความผาสุกของประชาชนได้ไหมครับ
ผมชี้แจงว่า คำพิพากษาศาลทรัพย์สินทางปัญญาชี้ว่า เครื่องหมายรับรองฮาลาลของสำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย ไม่ขัดต่อความสงบเรียบร้อยในสังคม และไม่มีเหตุแห่งการเพิกถอนเครื่องหมาย จึงพิจารณาแล้วยกฟ้องนะครับแค่นี้เองครับพี่น้องศาลตัดสินเลยว่ายกฟ้องเนื่องจากข้อการฟ้องทั้งหนักทั้งหมดนั้นนะครับถือได้ว่าเป็นความเท็จที่เหมือนกับการใส่ร้ายทีนี้มีการเพิ่มเติมในรายละเอียดอีกมากมายพี่น้องเขาเขียนอย่างนี้ครับตามที่สมาคมปกป้องศาสนาหนึ่งได้ออกคลิปว่าฮาลาลไทยฮาลาลได้จดทะเบียนลิขสิทธิ์รายได้ฮาลาลจึงต้องเสียภาษีตามประมวลรัษฎากรมาตราที่สี่สิบวงเล็บสามนะก็มีการชี้แจงอีกว่านะครับ ข้อเท็จจริงในเรื่องนี้ฮาลาลจดทะเบียนลิขสิทธิ์ไว้ก็จริงแต่สำนักงานอิสลามกรรมการกลางประเทศไทยไม่ได้มีการเก็บเงินค่าลิขสิทธิ์จากผู้นำตราไปไปใช้เป็นรายได้หากแต่รายได้ที่เกิดขึ้นเป็นค่าธรรมเนียมสำหรับการตรวจสอบเพื่อรับรองมาตรฐานสินค้ารวมทั้งการอบรมผู้ประกอบการให้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกิจการฮาลาลเพื่อประโยชน์ของผู้ประกอบการ นะฮะจึงออกตรารับรองให้เพื่อแสดงว่าสินค้านั้นได้มาตรฐานฮาลาลแล้ว รายได้ส่วนนี้จึงไม่ใช่รายได้ที่เกิดจากลิขสิทธิ์จึงไม่เข้าข่ายตามประมวลรัษฎากรมาตราที่สี่สิบวงเล็บสามแต่อย่างใด นะครับแต่อย่างไรก็ตามอันหนึ่งรายได้จากการค่าธรรมเนียมนี้ทางกรรมการกลางนะครับได้หารือไปยังกรมสรรพากรนะครับแจ้งว่าและกรมสรรพากรก็ได้ตอบกลับมาว่านะฮะสำนักงานคณะกรรมการอิสลามแห่งประเทศไทยนั้นเป็นนิติบุคคลที่ไม่ใช่ห้างร้านหรือบริษัทจึงไม่อยู่ในข้อบังคับต้องเสียภาษี เสียเงินได้ตามประมวลรัษฎากรมาตราที่สามสิบเก้า
นี่คือข้อความที่ดิฉันเข้าไปเขียนแสดงความคิดเห็นนะคะ เปิดเป็นบริษัทฮาลาลให้ถูกต้องและเสียภาษีด้วย เพราะคณะกรรมการกลางอิสลามมีรายได้ อย่าปลดว่าไม่มีรายได้ ขอให้อัลเลาะห์ลงโทษ ถ้าอัลเลาะห์มีจริง แต่พวกคุณไม่อยากจ่าย เห็นแก่ตัว เอาแต่ได้เก็บสวยทางอ้อม เอารัดเอาเปรียบประชาชน รู้ไหมคะ ข้อความนี้นะคะ เขาได้ลบทิ้งค่ะ ทำไมถึงลบล่ะคะ กลัวอะไรคะ ดิฉันได้ไปค้นข้อมูลของทางกรมสรรพากรมานะคะ การที่ต้องจ่ายค่าธรรมเนียมนะคะ ถ้าเกิน หนึ่งพัน บาทนะคะ จะต้องจ่ายภาษีเงินได้ณที่จ่ายนะคะ ในอัตราร้อยละ สามจุดศูนย์ ของค่าบริการค่ะ สิ่งที่เขาจะอ้างก็คือ เป็นองค์กรศาสนานะคะ จึงไม่ต้องจ่ายภาษี ก็คอยติดตามกันต่อไปนะคะว่า เรื่องนี้ จะสิ้นสุดยังไง เรายังไม่จบนะคะ